เอ๊ะเป็นยังไง นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ปิดเสียงทีวีหมดเลยครับ
โอ้ยงี้กบไม่ได้ยินเลยนะ
ทีวีดัง
ทีวีกบไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินละค่ะ
พูดเลยนะครับ
พูดเลยค่ะ
คือผมอยากจะคุยด้วยสักหน่อยไอ้เรื่องแผนนะเรื่องแผนที่หนึ่ง
ค่ะได้
1 ต่อ 200,000
อะไรล่ะ
1 ต่อ 200,000
1 ต่อ 200,000 นะ1 ต่อ 200,000 เนี่ย
ว่ามาเลยว่ามาเลย
ความจริงมันมีอย่างนี้ฮะเพราะว่าตกครั้งแรกที่เดียวฝรั่งเศสที่จันทบุรีกับตราดนะครับ แต่มันนานแล้วนะ
ค่ะ
แต่ในที่นี้ว่า ทำไมตรงนี้ขาดเคลื่อนกันหมดอ่ะ
ค่ะ
ไอ้1 ต่อ 200,000เนี่ยนะ ของเรามีอยู่สองแผ่นนะ
ค่ะ
แผ่นที่1904 ถึง1907นะ อันนี้มาตรา1 ต่อ 200,000นะ ฝรั่งเขาทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จแล้วทีนี้เราเกิดขัดข้องทางโรงพิมพ์เราใช้ดินสอเขียนใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ ฝรั่งเศสก็บอกเขาไปพิมพ์ให้ที่ประเทศเขา ไป3 ปีกลับมา ก็จะเอาแผนที่มาให้นะ1 ต่อ 200,000ที่เราเรียนอยู่เดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าอันนั้นมันหายไปที่หายไปพิมพ์อ่ะเลยถ้าอุปมาขึ้นใหม่แต่ว่าใกล้ความจริงที่สุดช่วยอย่างนั้น แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะ1904 1907เวลานี้ยังมีอยู่นะแบบนี้ ช่วยได้อ่านกันหรือเปล่าครับคุณชัยวัฒน์ช่วยได้อ่านไหม
ค่ะ คุณช่วยวัดช่วยหาดิ
คุณชัยวัฒน์ช่วยได้เห็นไหม ถ้าไม่มีนะ
ผมตอนนี้เดินทางไกลอยู่ช่วยผมหาดิผมจะไปหาตรงไหนผมอยู่บนถนนอยู่เนี่ย
ไปขอที่คุณเช็คเนี่ยดิ นะ
ตอนนี้
ช่วยหามาส่งให้เราหน่อยค่ะ
ผมอยู่ริมถนนอยู่จะไปหาได้ไงต้องให้คนอื่นหาให้ส่งมา
อ๋อ นี่ที่ผมไม่เนี่ยนี่อยู่ที่พันธมิตรเนี่ยอยู่ที่ปาเทศเนี่ยคุณปาเทศนะพี่ สองแผ่น ของตัวฉบับเราว่า191 1 ต่อ 200,000นะ ไอ้1 ต่อ 50,000เนี่ยของทหารก็ทำให้ตอนหลังครับ แต่ตรงนี้ขาดเคลื่อนกันไม่ตัวมีคนรู้เพราะว่านั่นเขาก็รู้อยู่นะ แผนที่อยู่ที่เขาของแผ่นก็มีนะ แต่อันนี้นะแผนที่เนี่ยมันอยู่ที่ศาลโลกอ่ะเขาเก็บไว้ในนั่นคนเข้าไปขอก็ให้หมดแหละ เขาเก็บไว้เยอะนะของแผ่นเนี่ย
อืม
เพราะว่าเมื่อคราว ที่ 2505 ผมก็ไป ทุกไม้อยู่แถวนั้นแหละเพราะว่า ตอนนั้นผมอายุ25นะ แต่ตอน2505ผมอายุ25แต่ตอนนี้เขาฝรั่งเศสมายึดที่จันทบุรีเนี่ยพ่อผมเป็นทหารผมยังไม่เกิดหรอก เพราะผมเกิด2480ครับ
อ๋อ2480
และนี่นะเพราะว่าทั้งพ่อผมทั้งลุงผมเนี่ยใครยังมีพรรคพวกอยู่ที่เสียมราชพัตบองเนี่ยเพราะนั่นเป็นของไทยนะครับ และที่เขียนว่าไทยรัฐสุดเอก รัฐที่ตาเนี่ยรัฐสุดท้ายนะ อิฐเนี่ยมันเป็นไม้แก่นเลย ล่มไปหลุดมาล่มไปหลุดมากันแล้วก็เขาก็เลยทำหลักปูนเนี่ยมาย้ายในขีดโกเราอย่างนั้นแหละ เขาบอกมันไม่โกงกับจังหวัดก็ไม่โกงยังไงมันก็โกงกันสิเขาก็วิหารเนี่ยมันเป็นของไทย100%ไม่มีของใครแล้วของกูของเรา 100% คนเก่าเก่าเขารู้เรื่องหมดแล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะคนเก่าเก่าอ่ะมีผมที่ยังเป็นรุ่นน้องนะเป็นรุ่นน้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพ่อเขามันก็เป็นทหารก็เราฟังหมดเขาก็เลยรับฟังจากพ่อ
ค่ะ
ถ้าพ่อเป็นทหารนาวิกโยธินเนี่ยเขาเข้าไปถึงนั่นเลยแหละไปถึงเสียมราชพระบองเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าเขาก็อยากบอกว่า1ต่อ2 แสนไอ้1ต่อ2 แสนไม่ใช่พวกเราที่เขามีปัญญาคิดเขาหลอกเอาอย่างของจริงของเราเลยแหละ1904กับ1ต่อ2 แสน1907ต่อ1ต่อ2 แสน เวลานี้นะถ้าง่ายๆก็ไปขอที่คุณปาเทพ แต่ขอยืมไม่จะขอไงก็ขอกันได้นะ ใช่เพื่อเดียวกันหรือเปล่าครับ
ค่ะ
รู้อย่างว่าคุณปาเทพอะ
รู้จักค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละมีนั่นแหละมีแล้วเขาจะรู้เรื่องนี้ดีมากเลยนะคน
อืม
วีระอีกคนนึงวีระนี่รู้ดีมากเลยเนี่ย ก็วีระไปอยู่ในคุกไม่ได้ออกแล้ว
ค่ะ
แต่ปานเทพและอีกคนหนึ่งคือมนตรีป่าพยอมแหละคนนั้นเราเยอะรู้เยอะเลยเขาไปเอามาจากกรุงเทพเนี่ยไปเอามาจากศาลโลกเลยสองแผ่นเนี่ย ก็ที่เมืองไทยเราจะหาไม่ได้แล้วแต่ที่ศาลโลกยังมีครับ
ค่ะ
เนี่ยขอเท่เราเลยเพราะว่าเวลาเดินคำเนี่ยนะ เขาก็จะมีพวก คนไทยทางฝรั่งเศส นี่ก็เหมือนเขมรแหละเขมรก็ฝรั่งเศสปนกัน ก็เดินคนละฝั่ง ไอ้ที่ศาลปันหน้ามันก็ถูกแล้วมันหลักทั้งหมดมันมีอะไรต่างหลักที่หนึ่งถึง หลักอะไรนะหลักสุดท้าย
73 73
หลักสุดท้ายที่ตาเนี่ย
73 ค่ะ
แค่นั้นเองไอ้ที่ไปอุบลนั่นมันเขาก็ใช้สันเขาเนี่ย แล้วเลยมาดีเลยมาที่ตาที่หาดเล็กที่ใช้สันเขา
ค่ะ
สันเขาก็เหมือนนะสันปันน้ำแหละน้ำตกสองข้างเนี่ย
ค่ะ
และไอ้หลักนี่นะหลักที่ หลักหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงอะไรเนี่ยจะงำอะไรนี่อ่ะ
ช่องสงาม
ช่องสงามช่องสงาม
แต่มันก็ทีนี้มาเขาฟังแล้วทำไมไปกันใหญ่ไปกันยกกันใหญ่หาว่าเราต้องคิดอย่างนี้นะคือที่เนี่ยจะกี่ไรแล้วแต่ มาตราแผนที่1 ต่อ 200,000วัดก็ต้องได้กันนั่นไหลมาตรา1 ต่อ 500 1 ต่อ 5,000น่ะ ก็ต้องได้กันนั้นมันยืดไม่ได้มันอุดไม่ได้
ค่ะค่ะ
ไอ้ที่โกงนี่นะมันก็ไม่ใช่อะไรมากเนาะมันก็คนไทยอ่ะคิดจะเอาน้ำมันหมดแผนการ ที่หัวคิดที่จะเสียนี่นะเช็คหล่อนนะเช็คหล่อนเป็นคนวางแผนนะทำไปที่เช็คหล่อนทำหมดนะ
เจ็บร้อน
แต่
เอาละครับสรุป
ค่ะ
วันนี้เช็คหล่อนน้ำมันนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวสายอื่นก็อยากจะโทรบ้าง
ค่ะขอบคุณนะคะ ให้สายอื่นเข้ามั่งนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ความจ
ะ
ได้ครับ
ริงแผนที่มาตราส่วนอะไรไม่สำคัญถ้าว่าแผนที่ทำตามที่ได้เดินปักปัน
ด้วย
ใช่
เขตแดน ถูกต้องหรือไม่
ตามหลักเขตที่ทำไว้
แต่ตอนนี้มันกลับกันไงมันกำลังจะเอาแผนที่ซึ่งไม่ตรงกับภูมิประเทศ
และไม่สนใจหลักเขต
อืม
แล้วก็ไม่สนใจหลักเขตที่รับร่วมกันมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว มาปักปันมากำหนดกันใหม่
ค่ะ
แต่นักการเมืองไทยก็เห็นด้วย
ที่เราปฏิเสธแผนที่ฝรั่งเศส1:200,000ไม่ใช่ปฏิเสธมาตราส่วนมันปฏิเสธว่าไอ้ฝรั่งเศสมันมั่ว มันทำเองแล้วไม่ตรงกับภูมิประเทศจริงที่ตกลงกันไว้เมื่อ100
ใช่
กว่าปีที่แล้วนี่ต้องเอาประเด็นสำคัญอย่างนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับปิดทีวีก่อนนะครับ
น้อย
จ้าแม่ประมวล
อ้าวคุณยาย
สวัสดีท่านชัยวัฒน์ท่านส
สวัสดีครับสวัสดี
มบูรณ์
ครับคุณยาย
ให้ยายฟังตอนแรกเนาะ ว่าลมพัดยายก็เลยร้องไห้แล้วหลับไปเลยตื่นขึ้นมาได้ยินนี่
ลมพัดเวที
ฟังรู้เรื่องไหมคะ
ครับรู้เรื่องครับรู้
ลูกแม่หูอยู่
อันแม่ฟังที่แรกๆเนาะได้ยินว่าลมพัด
ค่ะ
แม่ก็เลยหลับไปเลยเพราะแม่สลบปุ่นยังของไง
อ่า
ป่าที่หนึ่งเมื่อขึ้นมาเห็นเรากัน ก็เลยเชื่อก็เลยโทรมาให้กำลังใจ
ครับ
ก็ให้กำลังใจพี่น้องทุกคนที่ทำภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านชัยวัฒน์นำขบวนไปสู่เป้าหมายเมืองหลวงด้วยความปลอดภัยได้ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณคุณยายครับ
อัน ตะข้องนั่นเจ้ากับท่านชัยวัฒน์คือหูดีอยู่ดอกเนาะว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดนั่น ให้ได้วัด
อยู่ด้วยวันนั้นโดนไป
เจ้า ใจเนี่ย
ป่าแล้ว
ยายอยู่ยายมาเยี่ยม
ยายก็จำขึ้นนั่นได้ตลอดเลยท่านสวสมบูรณ์มาให้แวะเจ้าก็ขาหักขาเจ็บนั่นยังจำได้เสมอ
จำได้ค่ะแม่
ผู้มีตาตาเขาสิอยู่ลำตะข้องสิอยู่หมองใดให้คืดดีๆขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูแลสุขภาพเด้อ
ครับ คุณยายสัญญาว่าไปกรุงเทพก็สิไปนำ เที่ยวนี้
บ่ให้มาบ่ให้มา ยายมา
พักผ่อนเถอะ
บอกว่าให้ยายเศร้าให้ไว้
ไอ้ยายประมวลนอนอยู่บ้านมีหยังเดี๋ยวสิโทรหาเด้อแม่ยายเด้อ ดูแลสุขภาพได้หลาย
ครับ
เพิ่นบอกว่าลำตะคองเจ้ากับอาจารย์ชัยวัฒน์นะรู้ดีคืนนั่นแม่ไปเยี่ยม
ใช่ถูกจำได้
เราโดนระเบิด
ตอนตี 2อ่ะ
ยายไป ยายมวลไปแวะเอาเงินไปให้5,000วันนั้นไปปลุก
อ๋อพี่ปุ๊ก
ไป ปลุกอาจารย์ชัยวัฒน์ไอเราก็ขาหักนั่งยาม เดินไม่ได้ครับ
ถึงเสียเจ้า
ขับรถมาเร็วแล้วก็ปาขวด
โดนก่อน โดนก่อน ไปถึงโดนก่อน
อ้าวได้อีกสายสองสายด้วย อยากจะฟังก็ดู
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ฮัลโหลมาถึงโคราชวันที่เท่าไหร่คะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
เดี๋ยว
ยังไม่ทราบ
เร็วๆนี้แหละครับเร็วๆนี้แหละ
เดี๋ยวจะแจ้งไปครับ
อ๋อ คือถ้ามาถึงโคราชจะไปปักหลักอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะยังไม่รู้
อ๋อ จะไปเสียงหนึ่งก็จะไปพอเย็นเย็นจะให้ลูกไปส่งลงรถแล้วก็จะไปนั่ง
โอ้นี่แสดงคนโคราชนะสิ
หน้าเวทีด้วย
คนที่อื่นจะมาลงรถ
แล้วคนที่
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ
พอวันที่เราจะย้ายเราจะบอกนะครับ
ว่ายังไงจะดูเรื่อยๆแล้วเรื่องเขาพระวิหารอย่างเงี้ย แล้วไอ้ทักษิณเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนเนี่ยเรา ยังมันยังเป็นนายกแล้วเราจะทำยังไงกับมันอ่ะ ประเทศไทยคนไทยทั้งประเทศทำไมเฉยเมยอ่ะทั้งที่มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมคนไทยยังยกย่องมันอีกอ่ะ
ค่ะ
อ้าวฉันก็ไม่รู้จะทำไงเสียงนะบางทีฉันพูดมากลูกก็หาว่าฉันแม่อย่าเครียดมากอย่าเครียดมากฉันไม่รู้จะทำยังไงน่ะ
ค่ะ
มันพูดออกมาแล้วประชาชนยังรับมันได้เหรอถ้ามันหนีคุกหนีตารางอ่ะถ้าอย่างพวกเราขนาดไม่ได้ไปทำอะไรไปมือเปล่ายังตั้งข้อหาพวกเราเลยนั่นมันเป็นคนหนีคุกยังไม่เห็นมีใครไปมีปัญญาไปจับมันเลยเนาะ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยถ้าเรายึดอำนาจจากพวกมันได้เราเอาตระกูลของมันหนีออกนอกประเทศได้ไหมถ้าไม่ได้ออกนอกประเทศเลยเราเอาดินประเทศไทยกลบหน้าให้มันจมไปหมดได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวมาถึงโคราชจะชวนเพื่อนๆไป 4-5 คนนะแต่คงไม่มีมากหรอกจะพากันไปจะไปดูด้วยแต่น้องกี่นางรองไม่ได้ไปนะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็น
โ
ครับ
ไร
คราชปักหลักกันอยู่เยอะเหมือนกันโคราชคงเยอะโคราชอบอุ่นแน่นอนไปกันเยอะแน่นอนจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันที่โคราช น้องกีเราก็ไม่อยากให้มาหรอก เพราะมันแดดร้อนจัดมาก
รักษาไว้เดี๋ยวเจอกันโคราชค่ะไม่ต้องกลัวอีกไม่นาน
เนาะ เตรียมกระเป๋าและเสื้อผ้า คนละ4-5 ตัว
คนละเสียตัว
อย่า
อาจารย์คงจะส่งท้ายมั้งคะ
ครับผมก็คิดว่าการเดินทางไกลเข้ามาถึงจุดตรงนี้ก็
เหลืออีก 3 นาที
คงเหลืออีกไม่ถึง100 กิโลมั้งที่จะโคราชใช่ไหมน้องกี่โคราชกี่กิโล80 กิโลเท่านั้น
ค่ะ 80 80
พี่น้องโทรเข้ามา
อ้าวอีกสายหนึ่ง
คนสุดท้าย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดี
ที่ ท่านสวสมมูลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีทั้งสามท่านค่ะท่านสวสมมูลท่านชัยวัฒน์และคุณสารพีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พวกเราต้องผนึกกำลังกันไว้มากๆนะคะต้อง
ครับ
รักใคร่กันเดือนเมษายนเนี่ยถึงเวลาที่เราจะได้รวมตัวกันให้ด้วยความจริงใจแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ค่ะ คือนี่โทรจากนครสวรรค์นะคะ
โอ
อ๋อ
้ นครสวรรค์
เอาใจช่วยเต็มที่เลยค่ะเนี่ยดื่มน้ำก้านตองเพื่อช่วย
ปิงวังยมน่าน
เออ
ช่อง13
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ส่งแขกเข้าไปแล้วนะคะเขาที่แล้วก็ส่งไปที่ไปกรุงเทพก็ส่งเข้าไปนะคะ
โอ้ได้รายชื่อแล้วขอบคุณ
ครับ
แล้วก็
มากเลยครับ
ค่ะนี่เดือนเมษาเนี่ยมันเป็นเวลาที่พวกของมันจะหมดแล้วไอ้พวกคน
อื
นั่น
ไม่ดีอะค่ะอันนี้
ม อืม
ใช่
เราต้องผนึกกำลัง
ค่ะ
เพื่อสุดท้ายแล้วและ
ครับ
ค่ะ
ใช่
รับรองว่าเราจะไม่เสียดินแดนค่ะไม่เสียอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
โอ
ค่ะ
เพราะว่าสวดมนต์ทุกวันฟ้องพระสยามเทวาธิราชบอกท่าน
้
หลวงปู่โลกอุดรและบอกพระนเรศวรแล้วท่าน พระนเรศวรท่านบอกว่าถ้าไม่มีใครสู้วิญญาณกูจะสู้เอง
โอ้
ท่านบอกงี้
อืม
โห
ค่ะไม่แพ้ค่ะไม่แพ้เราต้องผนึกกำลังกันไว้เพื่อสุดท้ายแล้วนะคะเราต้องสู้ให้เต็มที่ต้องพร้อมใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปทุกครั้งนะคะที่มีอะไรท่านเสอ้ายก็ไปที่รวมไปทุกครั้ง
ครับ
ไม่ว่าพันธมิตรด้วยอะไรไปทุกครั้งไปร่วมด้วยทุกครั้งแล้วก็ส่งเงินไปช่วยด้วยทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<laughs> คือก็อยากให้ชนะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่รวมตัวผนึกกำลังกันเราก็ จะไม่ชนะเราต้องรักใคร่ปองดองกัน
ค่ะ